สองเกอชวนกันไปหาเห็ดแม่เจ้ยถึงกับหน้าบวม
วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ไปเก็บเห็ดมาก็
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวด้วยเออเอาเลยแต่ค่อยต้องไปใส่กางเกงก่อน
อยู่กับ
ขึ้นก่อน
ยาหนิงนะคะ อยู่กับบ้านยาหนิง ไม่ได้ไปอะไรแล้วไปเก็บเห็ดมาก็มานะคะ มากินส้มตำมากินอะไรกันอยู่ที่บ้านยาหนิงนะคะ เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้เนาะไปหาเห็ดแล้วมันก็ มาถึงบ้านวันนี้นะคะ โชคดีฝนไม่ตกเนาะ แต่เห็นไหมคะแม่เจ้ยนี่นะ เกือบจะหาไม่เห็นแล้วเนาะเพราะว่านะคะ ตามันบวม เมื่อวานไปยุงนะคะ ยุงกัดตอนตรงนี้นะคะ FC กัดตรงนี้แต่มันมาบวมที่ตา ข้างนี้ก็กัด หน้าก็เลยบวมทุกวันเนาะนี่แหละไปหาเก็บเห็ดมา
อืม
ก็เลยมาอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ได้ไปไหนเนาะไม่ได้ไปไหนก็เราก็มา เล่นบ้านย่าหนิงอีกแล้วนะคะ FC
เล่นด้วยกันปรึกษากันเราจะไปหาเห็ดทางไหน
ดูย่าหนิงเขาประคบประงมโอ้ยทุกวันทุกวัน
ตอนนี้กำลังใจไม่ไหวถ้าไม่ทำงี้ไม่ไหวไหมทินเอ้ยไม่ไหว
อ๋อ เขานวดเอาตัวเองทุกวันนะคะ
ใช่ต้องทำอย่างนี้สบายนวดแบบสบายสบายไม่งั้นก็ไม่ไหว อืม
ก็ถ้าใครเนาะอยากจะทำให้ ร่างกายมันดีเนาะไม่เจ็บไม่ปวดเนาะย่าหนิงนะคะใส่แบบเอาน้ำร้อนเนาะเอาน้ำร้อนใส่
ใคร เออ ใคร ขายนวด น้ำร้อนนี่น้ำร้อนเราใส่น้ำร้อนใส่ขวด
อ๋อเอาน้ำร้อนใส่ขวด
เออแล้วก็กันความที่ร้อนเกินไปแล้วก็ใส่ทำเป็นถุง ทำเป็นถุงแล้วก็ใส่เข้าไป
นะคะ วิธีของย่าหนิงนะคะ
นี่ โอ้ยดีนะ อ้าวมันถูกน้ำร้อนเราค่อยเดี๋ยวมีแห้งมีแห้งค่อยเดินขึ้นเขานี่
นี่นะคะ
ก็ทำอย่างนี้แหละ
ย่าหนิงทำทุกวันทุกวัน
เวลานอนก็เอาเข้าไปนอนด้วยเลย้
2ขวดโอ ย2 ขวดเลยนะคะประคบ
สองขวดใช่
คบ
อืม
น้ำอุ่นเนาะน้ำร้อนน้ำอุ่นของเรานี่แหละเอาใส่ขวดแล้วก็นะคะ
อืม
เอา
โอ้โห
มัน
มันอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ
เจ็บปวดตรงไหนก็ใส่นะคะ FC นี่แหละ เราอายุเยอะแล้วอายุเยอะแล้วก็เลย ไปเก็บเห็ดมาก็มาแล้ว ต้มน้ำร้อนประคบ
อืม
พอเราบอกว่าเนาะว่าจะไปไม่ได้นะคะ แต่ ตื่นขึ้นมา มันก็มีเรี่ยวมีแรงก็ไปได้อีกเนาะ
ไปได้ เออไปได้อีก มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาไปได้อีกเห็นไหมได้ย่าหน้ายันสวยไม่คือไม่เหมือนหน้าเจ้าเด้
นี่นะคะ สวยมันไม่เหมือนย่าเจ้ยเด้
ค่อยนะ ทาแป้งก่อนที่ไปทาแป้งแต่งหน้าไป
อ๋อ
ยุงมันเห็นมันก็ไม่กัดแม่เจ้ยนะไม่ได้ต่อไปนะต้องแต่งหน้าทาปากมันกลัวท้าปากแดงๆแล้วก็ทาตาเขียนอะไรแล้วทำไปเลยแป้งโปะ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 ใส่
<laughs> โอ
ยุงไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยเชื่อค่อยเด้อแบบนี้นะ
อ๋อ ค่อยละทาแต่ยากันยุง
เออยากันยุงนะทา
มันก็ยังมา
ยากันยุงนะทาใส่หมวกทาใส่เสื้อผ้า
โอ
แล้วทีนี้เฉพาะห้น้าแล้วทาแป้งเข้าไป
มันถึงได้เป็นแบบนี้เนาะ
ไอ้เจ้าไปทายากันยุงแถวนอกแล้วแถวนี้มันก็มากัดเจ้าสิ
โอ้ก็ไม่ได้ทาใส่หน้าแล้วนึกว่ามันจะไม่เข้ามา
เออ โอ้ยมันเข้ามาหมดเด
เนาะ เข้ามาแล้วก็มันก็ตาบวมแบบนี้นะคะ
้
FC นี่
ใช่
เจ้ย น
อืมี่
นะคะทั้งบวมทั้งแดง
อืม
ถ้าจะไปให้กำลังใจลุงป้าก็อายเขาแล้วถ้าเป็นแบบนี้ ต้องใส่แว่นนะไม่ใช่ว่าหน้าอ้วนนะคะมันบวมนะคะมันบวมเนาะ
อืม
บวมแบบนี้แหละ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้นะคะตอนนี้อายุเยอะมันเป็นแบบนี้แล้วเนาะแพ้พิษนะคะพิษขนาดพิษยุงเนาะยุงไม่มีพิษก็ยังเป็น ทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็เลยมา ไม่ได้ไปไหนก็มาแล้วมาดูย่าหนิงทำ
อืมมาดูย่าหนิงทำการนวด
นวด
เมื่อยเหมือนกัน
โอ
เมื่อยเหมือนกันไป้หาเห็ดมาก็ทำอย่างนี้แหละก็
เจ้ยก็ เมื่อยอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่ามันิ
ทำนั่นส ไม่งั้นพรุ่งนี้ก็เดินไม่ได้อีกต้องทำเวลาพรุ่งนี้จะได้เดินชับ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 ขึ้นเขาแบบสบายเลย
เดินได้อยู่เพราะว่าตื่นมามันก็มีแรง
นี่ เออมีแรงแต่ถ้าเราทำนี่ยิ่งมีแรงนะแม่ถินนะเจ้าลองทำเด้อไม่เชื่อค่อยเวลาเรานี่เราก็ใส่สะโพกนี้หนึ่งอัน้
กินข้าวแล้วก็มีแรงนะคะ ค่อย นี่นะคะ โอ
นี่ใส่สะโพกนี้ ตรงไว้ก็อุ่นๆตัวนี้ก็ใส่ด้านนี้เส้นข้าง
ก็นั่งทับเลย นี่นะคะเป็นสมุนไพรของ
นี่เส้นข้าง
เราเองที่ทำเอาเนาะเพราะว่าน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่แหละ
ใช่ น้ำอุ่นน้ำร้อนเรานี่แหละแล้วใช้ขวดถ้าเป็นถุงเนาะมันก็ไม่แข็งถ้าเป็นขวดมันก็ถูกเส้นเราเนี่ยมันจะแข็งแข็งกับเส้นนี่เวลาเราทำเนี่ยเราก็เอาใส่แบบนี้แล้วก็นวด้ไปลื่นๆไปตามเส้น
โอ ไม่ได้มาทำตามย่าหนิงเนาะมันถ้ามันสบายมันก็ผ่อนคลายเนาะ
อืม รับรองเลยใช่ผ่อนคลาย
นวดผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะคะ
เออ ตอนกลางคืน
ปวดตรงไหนก็ใส่เลยบ่
นี่ใช่ตอนปวดตรงไหนก็ใส่เลยตอนกลางคืนน่ะแม่ถินเวลาเจ้าตอนกลางคืนเจ้าก็เอาไปทำแบบนี้ หลับเลย โอ้เวลาเราตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเราตื่นแล้วหลับไปแล้วเราตื่นขึ้นมาน้ำมันยังอุ่นอยู่แล้วก็เคลื่อนย้ายไป
โอ
แล้วก็หลับ้ไปเลย สบายสบายอืม
วิธีเนาะวิธีของย่าหนิงง่ายๆน้ำก็อุ่นอยู่ได้ทั้งคืนเลยเนาะ
ง่ายง่ายเลย แล้วทีนี้ก็ อุ่นอยู่ได้ทั้งคืนเลยพอมันหายอุ่นหายอุ่นเท่าไหร่แล้วเราก็เอาออกนี่โอเคขนาดนี้แล้วมันก็เอาออกเอาออกแล้วทีนี้มันก็ยังอุ่น
มาใส่เลย
ใช่แล้วก็เอาใส่อีกเลยเพราะว่า มันหายร้อนแล้วเออมันก็อุ่นเต็มขนาดนั้นแล้ว ก็ใส่เราใส่นี่ถ้ามันถูกน้ำอุ่นนะเส้นเราปวดนี่มันมีแรงมากแล้วมันก็อยู่ได้4-5 ชั่วโมง แล้วคิดดูซิว่ามันอยู่กับเส้น4-5 ชั่วโมงนี้เส้นของเรามันจะตึงแล้วมันจะไม่อ่อนได้ยังไง มันก็อ่อน แล้วมันก็ทำทุกวันทุกวัน ไม่ได้นะไม่ใช่
โอ้ต้องทำกายภาพบำบัดเนาะ
ใช่
เพราะว่า
บำบัดเอาคนเดียวตัวเองและก็ขึ้นเขาได้แบบที่ว่าก็ไม่ปวดสบายหน่อยถ้าไม่งั้น ค่อยเห็นไหมเดิน
ไปไม่ไหวแล้วเนาะโอ้เดี๋ยวจะได้ทำบ้างนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากเนาะเราก็หา
เออไปไม่ไหว อืม ไม่ได้ยุ่งยากเลย
น้ำร้อนเทใส่ขวดนะคะ
ขวดก็ต้องเอาขวดที่แข็งที่แข็งมากขวดนี้แหละ
ขวดที่แข็งๆเนาะใส่
ที่แข็งมากเอาใส่ไปเลยแต่ฝาชีค่อยก็ยังติดเลย้
โอ เนาะ
ฝาชีก็ยังมาแย่งเอาขวดค่อยเลยค่อยใส่น้ำไว้ให้เขา
เราใส่เนาะใส่
เออข้ามมา
เราปวดตรงไหนก็ใส่เนาะ
ใช่ แล้วถ้าเป็นฤดูหนาวแม่ถินยิ่งเยี่ยมเลย
โอ
เอาใส่แบบนี้แล้วก็ห่มผ้าลาปูมีความสุขที่สุดเลย
้ โอ้เนาะ
<laughs> เออถ้าเป็นช่วงหนาวถ้าเป็นช่วงร้อนมันก็อยากจะร้อนหน่อยแต่เราก็ต้องเปิดพัดลมแหละ
เดี๋ยวก็จะได้ทำตามแล้วล่ะ
เออเอาใส่แล้วก็เปิดพัดลมเพราะว่าถ้าช่วงร้อนมันจะร้อน
ก็มาดูนะคะ FC ว่าย่าหนิงเขาทำแบบนี้ประจำแล้วเขาไปไหนมาไหนลุกเดินเหินสบายเนาะ
มันก็ต้องเปิดพัดลม ใช่
เพราะว่าเป็นอ้าวเรา
อืม
เป็นรุ่นเดียวกันอายุเยอะนะคะต้องทำ
บำบัด
เพราะว่าถ้าไม่บำบัด
เพราะว่าถ้าเราไม่บำบัดนะแม่ถินเราแก่ตัวไปกว่านี้เราไปไม่ได้นะ
ไปไม่ได้จริงๆนั่นแหละเพราะว่ามัน
ใช่เราต้องบำบัดให้เส้นของเรานี้มันอ่อนอยู่ตลอด
ขนาด เราไปโอ้ยเมื่อยล้ามากเลยเนาะเกือบจะเดินไม่ถึงโอ้ยต้อง
อืม ใช่ เราเดินแต่ละวันนะมันกี่โลเจ้าว่าอ้อมภู
ใช่
ไปสองภูสองเขา
<chuckles>
มันกี่โลกี่กิโล
ไม่ใช่ว่ามันง่ายๆเนาะแต่คนผู้คนก็เยอะนะคะเหมือนกับ
อืม เจ้าว่ามันกี่กิโล
มันไปรอบภูเขาแล้วก็เด
ค่อยว่า ค่อยิว่าประมาณ10
นมาอีก
กิโล20 กิโลได้เพราะว่าเราใช้เวลาเนาะเราใช้เวลาเราไป6 โมง นี่6 โมง7 โมง8 โมง9 โมง10 โมง11 โมงเราเที่ยงเราก็กินข้าวแล้วก็บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเรามา10 ชั่วโม
<laughs>
ง
แต่ว่าเมื่อ
10 ชั่วโมง
วันนี้เนาะยังดีหน่อยไม่ถึงเที่ยงก็มาเพราะว่ามันคนเยอะ
เออวันนี้เรามาสิบ ใช่เรามา10 โมงวันนี้นะ
แต่ก็
ถึงบ้าน
พอได้อยู่เห็ดก็ได้พอ
เออใช่
ก็เท่าๆกันแล้วเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้แค่โล3วันนี้ก็ได้โลขีด
เออ แต่ว่าของค่อยวานนี้เมื่อวานนี้ได้โลสอง
ก็
แปดขีดของค่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะเราก็มานี่แม่เจ้ยก็ไม่ได้อายเด้เนาะตาปูดตาบวมก็ถ่ายให้ FC ได้ดูนะคะว่ามันเป็นแบบนี้เนาะไม่ใช่ว่าหน้า
ถ่ายให้ดู ใช่ การ
คนอ้วนนะคะมันเป็นเพราะพิษเนาะยุงนะคะขนาดยุงไม่มีพิษก็ยังเป็นได้ถึงขนาดนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
พริก อืม